กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้ผมจะสรุปเรื่องราวของลุงประยงสายสะกิดจุดจบสายโมดกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าลุงประยงกันเพื่อนตัวของลุงประยงเขาเป็นชายโสดให้ไม่ใช่นะชายโสดกันเพื่อนแกมีอาชีพรับจ้างทั่วไปพักอาศัยอยู่กับเพื่อนบริเวณห้องเช่าของลุงประยงจะมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าป้าอ้อยกันเพื่อนแกมีอาชีพต้มถั่วขายขายถั่วต้มกันเพื่อนแกไม่มีห้องอยู่แกนอนอยู่ในเต็นท์กันเพื่อนบริเวณหน้าห้องเช่าวันดีคืนดีตัวของลุงประยงแกก็นั่งสังสรรค์กับเพื่อนของแกโดยการซื้อเหล้าขาวมากินหมดไปหลายขวดกันเพื่อนอารมณ์กำลังกึ่มกึ่มอารมณ์กำลังเคลิ้มเคลิ้มเหลียวซ้ายแลขวาไปเจอป้าอ้อยกันเพื่อนตอนแรกป้าอ้อยก็เป็นแค่เพื่อนบ้านพอกินเหล้าเมาเท่านั้นป้าอ้อยสวยเฉยกันเพื่อนตกดึกมาตัวของลุงประยงก็เลยอาศัยวิชาที่ร่ำเรียนมาจากเขาเหลียงซานเป็นวิชาตีนแมวกันเพื่อนบาทาเหยียบยอดหญ้าย่องไปหาป้าอ้อยที่กำลังนอนหลับไหลอยู่ในเต็นท์กันเพื่อนจังหวะนี้เองป้าอ้อยกำลังหลับลึกกันเพื่อนตัวของลุงประยงก็เลยมุดเข้าไปในเต็นท์หลังจากนั้นแกก็ใช้มืออังเอาลิ้นแตะๆกันเพื่อนเอามือไปป้วนเปี้ยนบริเวณหว่างขาของป้าอ้อยหวังให้ป้าอ้อยเกิดอารมณ์เคลิบเคลิ้มกันเพื่อนจังหวะนี้เองป้าอ้อยแกสะเดิดลุกขึ้นมากันเพื่อนไอชิบหายนึกว่าเทพบุตรที่ไหนกันเพื่อนมองหน้าไปมองหน้ามาเอาไอ้นี่ลุงประยงนี่หว่ากันเพื่อนหลังจากนั้นป้าอ้อยแกไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเพื่อนแผลนี้เองแกไม่เอาด้วยกันเพื่อนแม้ว่าป้าอ้อยแกจะเป็นไม้ห่างมือชายมานานแต่ตรงนี้เองแกไม่มีอารมณ์กันเพื่อนตัดสินใจใช้บาทาไร้เงาเช่นเดียวกันกันเพื่อนกระแทกไปที่ยอดหน้าของลุงประยงเสียงดังโผโผโผตัวของลุงประยงถึงกับร้องเสียงหลงไอ้ ไอ้ไอ้เจ๊อ้อยจ๋าทำผมทำไมเจ๊อ้อยจ๋าทำผมทำไมตัวของลุงประยงร้องเสียงหลงกันเพื่อนแทนที่จะได้กระแทกตรงหว่างขาของป้าอ้อยกับโดนป้าอ้อยกระแทกยอดหน้าให้กันเพื่อนหลังจากลุงประยงกดป้าอ้อยไม่ได้ดีลงานกับป้าอ้อยไม่สำเร็จแกก็เลยตัดสินใจชิ่งหนีออกจากจุดเกิดเหตุกันเพื่อนหนีไปตั้งหลักหนีไปให้ไกลกันเพื่อนแผลนี้เองไม่ได้อะไรเลยนอกจากความเจ็บปวดเป็นของสมน้ำหน้าคุณกันเพื่อนหลังจากเหตุการณ์นี้ตัวของป้าอ้อยก็เลยตัดสินใจมาแจ้งความจับลุงประยงในข้อหาลวนลามอนาจารกันเพื่อนเรื่องราวของลุงประยงกับป้าอ้อยอีลุงตุงนางกันแค่ไหนเรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสรุปให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST ตัวของลุงประยงถูกแจ้งจับในข้อหาอะไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบเชิญสดับรับฟังเรื่องราวของลุงประยงสายมุดกันเลยครับผมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ชุมชนสร้างแก้วกันเพื่อนตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีกันเพื่อนมีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่านายประยงโสดาเทากันเพื่อนอายุสี่สิบเก้าปีผมขอเรียกสั้นๆว่าลุงประยงก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของลุงประยงแกเป็นชายโสดกันเพื่อนไม่มีลูกมีเมียอาศัยอยู่กับเพื่อนในห้องเช่าตัวของลุงประยงมีอาชีพรับจ้างทั่วไปกันเพื่อนรับจ้างมาได้ก็เอาไปซื้อเหล้ากินติดเมากันเพื่อนตรงนี้แกกินเหล้าเป็นประจำเลิกงานมาก็สังสรรค์ดื่มเหล้าเป็นปกติกันเพื่อนทีนี้บริเวณห้องพักของลุงประยงจะมีป้าคนหนึ่งแกชื่อว่าป้าอ้อยกันเพื่อนอายุหกสิบหกปีกันเพื่อนจะบอกว่าเป็นสาวสวยหน้าตาดีมันก็กระไรอยู่กันเพื่อนตามสภาพก็แล้วกันตัวของป้าอ้อยแกมีชีวิตที่น่าสงสารกันเพื่อนก่อนหน้านั้นแกมีลูกประมาณ สองสาม คน ปรากฏว่าลูกของแกก็ซัดเสพเนจรกันเพื่อนรับจ้างกินไปวันๆบางครั้งบางคราวลูกของแกก็ต้องไปอาศัยนอนตามวัดอาศัยข้าววัดกินกันเพื่อนตัวของป้าอ้อยถือว่ามีฐานะยากจนกันเพื่อนแกไม่มีห้องเช่าแกไม่มีห้องพักแกอาศัยกางเต็นท์นอนบริเวณหน้าห้องเช่ากันเพื่อนไปขอเจ้าของห้องเช่าบอกว่าขอกางเต็นท์นอนหน่อยขอพักอาศัยหน่อยเจ้าของหอพักเขาใจดีเขาก็เลยให้แกกางเต็นท์นอนบริเวณหน้าห้องเช่ากันเพื่อนโดยคิดค่าเช่าเดือนละสามร้อยกันเพื่อนตัวของป้าอ้อยแกมีอาชีพต้มถั่วขายกันเพื่อนขายถั่วต้มตอนเช้าแกต้มหลังจากนั้นแกก็จะออกไปขายตามตลาดกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปนี่คืออาชีพของป้าอ้อยนี่คือสภาพความเป็นอยู่ของป้าอ้อยกันเพื่อนพูดมาแล้วน้ำตาจะไหลรินชีวิตของผู้หญิงคนนี้โคตรน่าสงสารกันเพื่อนตัวของป้าอ้อยกับตัวของลุงประยงเขารู้จักกันกันเพื่อนสนิทกันโคตรๆไปมาหาสู่กันบางครั้งตัวของลุงประยงก็มีการแจกจ่ายกันเพื่อนตรงนี้เองให้ข้าวให้น้ำตัวของป้าอ้อยกินเช่นเดียวกันถือว่าเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันถือว่าสนิทกันกันเพื่อนอยู่ในสถานะเดียวกันนั่นก็คือผู้ยากไร้กันเพื่อนพูดคุยกันแบบปกติไม่ได้มีเรื่องมีราวกันกันเพื่อนไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันสุดท้ายท้ายสุดความสัมพันธ์ครั้งนี้มันแตกหักกันเพื่อนในวันที่หกพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันเพื่อนช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของลุงประยงกับเพื่อนประมาณ สองสาม คนตัดสินใจซื้อเหล้าขาวมากินกันเพื่อนเอาให้กลุ่มกันสักนิดหนึ่งกินไปหลายขวดกันเพื่อนตัวของลุงประยงแกก็กินไปเรื่อยๆกันเพื่อนจังหวะนี้เองเมากันเพื่อนเกิดอาการแอลกอฮอล์ลงไข่เหลียวซ้ายแลขวาไปเจอป้าอ้อยกันเพื่อนแกกำลังโก้งโค้งต้มถั่วต้มอยู่กันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของลุงประยงมองไปที่บริเวณร่องตูดเกิดอาการหื่นขึ้นมากันเพื่อนมองไปมองมาป้าอ้อยสวยเฉยกันเพื่อนจากเพื่อนบ้านกลายเป็นคนรักสงานกันเพื่อนมองด้วยตาเยิบเยิมกันเพื่อนจังหวะนี้เองป้าอ้อยแกก็มุดเข้าไปในเต็นท์ของแกกันเพื่อนเพื่อไปนอนแกยังนอนหลับไม่สนิทกันเพื่อนตัวของลุงประยงแกก็เลยตัดสินใจบุกไปหาป้าอ้อยกันเพื่อนรอบแรกก่อนกันเพื่อนตรงนี้บุกไปหาตัวของลุงประยงมุดมุ้งเข้าไปแล้วก็ไปบอกกับป้าอ้อยเป็นภาษาอีสานกันเพื่อนขอแน่จักเทือขอแน่จักเทือขอแน่หน้าขอแน่หน้าลักษณะเป็นแบบนั้นไปเหมือนว่าลุงประยงอยากจะโกงตึงๆกับป้าอ้อยกันเพื่อนแกก็เลยไปขอดีๆกันเพื่อนป้าอ้อยแกไม่เอาด้วยกันเพื่อนจู่ๆจะมาขอเอากันง่ายๆแบบนี้มันไม่ได้แกก็เลยด่าตัวของลุงประยงไปกันเพื่อนบอกออกไปออกไปฉันจะนอนลักษณะเป็นแบบนั้นไปตัวของลุงประยงแกก็เลยถอดใจกันเพื่อนป้าอ้อยยังไม่หลับแกทำอะไรไม่ได้โดนด่าไปชุดหนึ่งแกก็เลยกลับมานั่งกินเหล้าต่อกันเพื่อนจังหวะนี้เองป้าอ้อยคิดว่าตัวของลุงประยงเมาเฉยๆก็เลยมาหาแกแกก็เลยตัดสินใจล้มตัวลงนอนกันเพื่อนนอนไปได้ประมาณ สองสาม ชั่วโมงตัวของลุงประยงแทนที่แกจะลดลาวาศอกตรงนี้แกไม่ยอมกันเพื่อนแกรอให้ป้าอ้อยนอนหลับไปสักพักกันเพื่อนหลังจากนั้นแกก็ใช้วิชาที่ร่ำเรียนมาจากเขาเหลียงซานเป็นวิชาตีนแมวเหยียบบนยอดหญ้าย่องไปหาป้าอ้อยอีกหนึ่งรอบกันเพื่อนซึ่งตอนนั้นเองป้าอ้อยหลับสนิทแล้วกันเพื่อนกำลังนอนเคลิบเคลิ้มอยู่ในเต็นท์กันเพื่อน จังหวะนี้เองตัวของลุงประยงกันเพื่อนตัดสินใจลูดซิปเต็นท์กันเพื่อนเสียงดังเครือกเบาๆกันเพื่อนตรงนี้เดี๋ยวป้าอ้อยตื่นกันเพื่อนหลังจากนั้นแกก็เข้าไปในเต็นท์ของป้าอ้อยกันเพื่อนตัดสินใจใช้มืออังใช้ลิ้นแตะๆกันเพื่อนหญิงสาวกำลังนอนเคลิบเคลิ้มตัวของลุงประยงลักหลับกันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยใช้มืออังๆใช้ลิ้นแตะๆลูบไล้บริเวณหว่างขากันเพื่อนเพื่อให้ตัวของป้าอ้อยเกิดอารมณ์เคลิบเคลิ้มกันเพื่อนตัวของลุงประยงทำเสียงซีซัดในลำคอกันเพื่อนเอ้ย เอ้ย เอ้ยอ้อยจ๋าอ้อยจ๋าพี่มาแล้วพี่มาแล้วลักษณะเป็นแบบนั้นไปสร้างบรรยากาศบิ้วอารมณ์กันเพื่อนหลังจากป้าอ้อยถูกสะกิดตรงนี้แกก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากันเพื่อนนึกว่าราชรถมาเกยนึกว่าเทพบุตรมาหาที่ไหนได้เป็นลุงประยงเจ้าเก่าขาประจำกันเพื่อนไอ้จิ้มหายมาได้ยังไงมองถนัดมองอีกทียังไงก็ลุงประยงกันเพื่อนสวรรค์ล่มกันเลยทีเดียวตัวของป้าอ้อยแกไม่เล่นด้วยกันเพื่อนแม้ว่าลุงประยงจะบิ้วอารมณ์แม้ว่าลุงประยงจะร้องครวญครางในลำคอเพื่อให้ป้าอ้อยไหลตามน้ำแต่ตัวของป้าอ้อยแกไม่เอากันเพื่อนในจังหวะที่ลุงประยงกำลังก้มๆเงยๆอยู่บริเวณหว่างขาของป้าอ้อยตัวของป้าอ้อยแกก็เลยตัดสินใจแจกจ่ายความเจ็บปวดให้กับลุงประยงกันเพื่อนงอขาแบบสุดแรงหลังจากนั้นแกก็แทกไปที่ยอดหน้าของลุงประยงกันเพื่อนเสียงดังโบ๊ะกันเลยทีเดียวสร้างความเจ็บปวดและรวดร้าวให้กับลุงประยงกันเพื่อนตัวของลุงประยงถูกถีบไปหลายทีกันเพื่อนโบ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 ลักษณะเป็นแบบนั้นไปแกอดรนทนไม่ไหวตัวของลุงประยงเจ็บกันเพื่อนถึงกับหลุดปากร้องออกมาไอ้ไอ้ไอ้พี่อ้อยทำผมทำไมพี่อ้อยทำผมทำไมเฮ็ดคอยเฮ็ดหยังลักษณะเป็นแบบนั้นไปกามแทบย้ายฟันแทบหลุดกันเปื้อนตัวของลุงประยงกำลังจะบุกหนักกันเปื้อนจังหวะนี้เองตัวของป้าอ้อยกันเปื้อนตัดสินใจตะโกนให้คนช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้ประยงมันมุดมุงไอ้ประยงมันมุดมุงลักษณะเป็นแบบนั้นไปตัวของลุงประยงเห็นท่าไม่ดีเห็นท่าไม่ไหวกันเปื้อนแผนการไม่สำเร็จดีลงานไม่จบตรงนี้เองตัวของลุงประยงแกก็เลยตัดสินใจชิ่งหนีออกจากจุดเกิดเหตุกันเปื้อนเปิดอาดลาดกันเลยทีเดียวกะจะโกงตึงๆดันได้โดนกระแทกหน้าลักษณะแบบนี้ใครจะอยู่กันเปื้อนหลังจากเหตุการณ์สวรรค์ล่มคืนนั้นผ่านไปตัวของลุงประยงแกก็ยังใช้ชีวิตปกติยังพักอาศัยอยู่ในห้องพักกันเปื้อนแต่ตัวของป้าอ้อยแกไม่ยอมกันเปื้อนตัดสินใจเดินทางไปแจ้งความที่สภ.เมืองอุดรธานีกันเปื้อนเพื่อเอาผิดตัวของลุงประยงกันเปื้อนทันทีที่ป้าอ้อยไปแจ้งความตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไม่ปล่อยปละละเลยกันเปื้อนนำรถตำรวจมารับตัวของลุงประยงกันเปื้อนแกกำลังนั่งเมาเมาแกกำลังนั่งอื่นๆอยู่ที่บริเวณหอพักกันเปื้อนตำรวจก็มาสะกิดตัวของลุงประยงบอกลุงลุงไปทำอะไรเขาไว้ตรงนี้เองตัวของลุงประยงแกก็งงไม่คิดว่าป้าอ้อยจะไปแจ้งความกันเปื้อนแกก็ตีมึนตีซึมไปก่อนตำรวจบอกว่าลุงไปอนาจารเขากันเปื้อนตรงนี้เองตัวของลุงประยงถึงกับคอตกกันเปื้อนเดินตามตำรวจต้อยต้อยขึ้นรถตำรวจไปที่โรงพักกันเปื้อนทันทีที่ไปถึงโรงพักเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการลงบันทึกจับกุมในจังหวะนี้เองก็มีป้าอ้อยเดินทางไปที่โรงพักเช่นเดียวกันกันเพื่อนเพื่อไปชี้ตัวผู้ต้องหากันเพื่อนตัวของลุงประยงเหมือนว่าแกจะสำนึกผิดกันเพื่อนทันทีที่เจอหน้าป้าอ้อยแกก็ยกมือไหว้ แต่ป้าอ้อยแกไม่ให้อภัยไอชิบหายจะมาโกงตึงตึงกูใครจะให้อภัยกันเพื่อน ตัวของป้าอ้อยแกก็เลยยืนยันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดกันเพื่อน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจกันเพื่อนก็มีการสอบปากคำตัวของลุงประยงถามว่าเหตุผลคนใดถึงไปทำแบบนั้น ตัวของลุงประยงแกก็อธิบายเพียงสั้นๆกันเพื่อนบอกว่ากินเหล้าไปแล้วแอลกอฮอล์ลงไข่ เห็นป้าอ้อยสวยเห็นป้าอ้อยหน้าตาดีเฉยกันเพื่อนแกก็เลยกะจะไปกดแกก็เลยกะจะไปมีความสัมพันธ์ แต่ป้าอ้อยไม่เล่นด้วยเหตุการณ์ก็เลยบานปลายกันเพื่อน นี่ก็คือคำรับสารภาพสั้นๆ จากลุงประยงกันเพื่อน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการแจ้งข้อหาให้กับลุงประยงสองข้อหาด้วยกันกันเพื่อนหนึ่งก็คือก่อความวุ่นวายกันเพื่อน อัตราโทษก็คือหนึ่งเดือน ส่วนข้อหาที่สองถือว่าเป็นข้อหาใหญ่นั่นก็คือข้อหาอนาจารอัตราโทษหนึ่งถึงสิบปีกันเพื่อนสำหรับข้อหาอนาจารหลายคนอาจจะมองว่าต้องมีการสอดใส่ต้องมีเพศสัมพันธ์มันไม่ใช่กันเพื่อน แค่กอดจูบลูบคลำตรงนี้ก็ผิดข้อหานี้แล้วกันเพื่อน เอามืออังอังเอาลิ้นแตะๆตรงนี้ผิดเต็มประตูกันเพื่อน แผลนี้เองตัวของลุงประยงมีในกระเป๋าแน่ๆไม่ต่ำกว่าสามปีสี่ปีกันเพื่อน หลังจากนี้ไปตัวของลุงประยงก็ต้องจอเรเข้าไปชดใช้เวรกรรมอยู่ในเรือนจำกันเพื่อน อยู่ข้างนอกก็จะมีแหงกับป้าอ้อยแต่สุดท้ายท้ายสุดได้ไปนอนตะแคงอยู่ในตะแลงแกงอยู่ในคุกกันเพื่อนเป็นจุดจบของสายโมดกันเพื่อนลุงประยงสายสะกิดฟังไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจสำหรับสายกินสำหรับสายเมากันเพื่อนเมาแล้วอย่าเงินเมาแล้วอย่าเลือนไม่อย่างนั้นก็อาจจะมีจุดจบเหมือนลุงประยงก็เป็นไปได้กันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม